เข้าสู่ตอนสุดท้ายของ Family Trip ในสวิตเซอร์แลนด์ในซีซั่นที่ 2 ไปกับ The Bucket List ครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาเที่ยวบริเวณใกล้ๆเมือง Lucerne ครับ พาไปดูเรื่องราวของน้ำแอปเปิลเจ้าดังนะครับในสวิตเซอร์แลนด์ มาดูกันว่าคุณประโยชน์ของแอปเปิลมีอะไรกันบ้างครับ จากนั้นจะพาคุณขึ้นรถไฟโบราณครับไปสูดอากาศบริสุทธิ์บนยอดเขา Rigi ครับ ราชินีแห่งขุนเขาสวิสนั่นเองครับ จะสวยงามแค่ไหนติดตามกันได้ในรายการวันนี้ครับ ตอนนี้นะครับเราขึ้นมาอยู่บนขบวนรถไฟ SBB ขบวนที่ IR 27 ครับ ไปกันที่เมือง Sursee นะครับ เราจะไปชมไร่แอปเปิลนะครับที่เขาผลิตน้ำแอปเปิลที่ดังมากๆของสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่มีขายอยู่ทุกหัวระแหงเลยนะครับ ชื่อว่า Ramseier นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นตรงไหนบ้างนะครับ จาก Lucerne นะครับมาประมาณ 15 นาทีเราก็มาถึงที่ Sursee นะครับที่นี่เป็นที่ผลิตนะฮะน้ำแอปเปิลชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์เขานะครับยี่ห้อนี้เลยครับ Ramseier นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่มาที่ไปครับว่ากว่าเขาจะได้แอปเปิลจากลูกมาเป็นน้ำเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างตามมาดูกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่ด้านในพิพิธภัณฑ์ของ Ramseier นะครับซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับแอปเปิลนะครับที่ดีมากๆนะผมดูแล้วโอ้โหสวยงามครับมีเหมือนเราอยู่บนรากแอปเปิลเลยนะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาจะมาให้เราดูนะครับว่าแอปเปิลเนี่ยมันมีที่ไหนบ้างแล้วก็มีพันธุ์อะไรบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหมในสวิตเซอร์แลนด์นะครับเนี่ย ก็จะเป็นแหล่งของแอปเปิลนะครับ Ramseier นี่จะอยู่ตรงนี้ ที่ Sursee นั่นเองก็คือจะมีแอปเปิลเนี่ย กระจายอยู่ในทั่วสวิตเซอร์แลนด์เลยครับแต่จะหนักๆนะฮะอยู่ใน แถวแถว Lucerne นะฮะแถวแถว Lucerne นะครับ ตอนนี้มาดูคุณประโยชน์ของแอปเปิลกันบ้างครับนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่มีวิตามิน A ครับ B1 B2 B6 B10 B6 นะครับ C E B3 B9 แล้วก็ B5 นะครับนอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียม มีหมดเลยนะครับเนี่ย มี zinc ด้วยนะครับแล้วก็มีธาตุเหล็กด้วยนะครับก็เป็นผลไม้อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ถือว่าเหมือนพระเจ้าประทานให้เรานะครับเพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่เวลาใครกินแบบลดน้ำหนักหรือว่ากินเพื่อสุขภาพเนี่ยแอปเปิลนี่ก็เป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะครับแล้วก็ข้อมูลพันธุ์ต่างๆนะครับของแอปเปิลนะครับแล้วเวลาเปิดออกมามันก็จะเห็น เนี่ย English Offer นะครับ อันนี้เป็นภาษาเยอรมันกับภาษาฝรั่งเศสนะซึ่งผมอ่านไม่ออกก็คิดว่าน่าจะเป็นแอปเปิลจากอังกฤษนะครับ มันก็จะมีแอปเปิลหลายสายพันธุ์นะครับเนี่ย Ramseier นะครับเขาจะมีไทม์ไลน์ให้ดูด้วยนะครับว่าเขาผลิตแอปเปิลเป็นยังไงครับคือเจ้าของเนี่ยคือคุณลุงบรูโน่เนี่ยนะครับเขาทำมาแล้วประมาณ 40 ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขา retire แล้วนะครับก็เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่รุ่นแรกนะครับตั้งแต่ปี 1910 นะครับในการปลูกไร่แอปเปิลต่างๆนะครับ แล้วก็เขาพัฒนาจากแอปเปิลเป็นลูกนะครับ ให้กลายเป็นแอปเปิลที่เป็นน้ำแอปเปิลได้ยังไงนะครับเนี่ยก็จะมีไทม์ไลน์บอกเลยนะครับ มีได้รับจดสิทธิบัตรนะครับต่างๆนะครับ เครื่องจักรนะครับ จนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้เห็นทั้งหมดนะครับ และที่นี่เนี่ยเด็ดมากๆคือเขาให้เราชิมด้วยนะครับ ทุกอย่างที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Ramseier นะครับ เดี๋ยวไปลองชิมกันดูนะ ตามมา นี่ครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ 2 อันนะครับที่ให้เราชิมนะครับ อันแรกก็คือเป็นน้ำ Apple Original ของเขานะครับ นี่นะฮะเราก็สามารถกดนะครับแล้วก็ชิมได้เลยนะ หอมหวานชื่นใจครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยเนี่ย คือเราตอนแรกเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้อนี้นะครับ แต่พอมาชิมแล้วอันเนี้ยเราเคยกินเวลาเรามาที่สวิตเนี่ยเราก็เคยซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับ แล้วก็ดังมากๆนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้จะเป็นชานะครับ ชาแอปเปิลนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าหอมชื่นใจนะครับอันนี้แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีกันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไง นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ ทั้งหมด6ขั้นตอนก่อนที่จะมาถึงมือเรานะครับ เริ่มจากการเก็บเกี่ยวนะครับ คัดออกมานะครับเป็นลูกแอปเปิลนะครับ ให้ได้ไซส์ขนาดมาตรฐานนะครับ แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ต้องการนะฮะ เก็บมานะเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเอามาล้างทำความสะอาดนะครับ เป็นการคัดนะครับ ผลแอปเปิลต่างๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็มาถึงช่วงของการทำให้เป็นน้ำนะครับ โดยการบดอย่างนี้นะครับ เป็นการบ่มนะครับบ่มแอปเปิลออกมานะครับ นี่ ก็จะเป็นถังนะครับในการปั่นแอปเปิลออกมาให้มันเป็นน้ำนะครับ คือทุกอย่างเนี่ย เขาเรียกว่า จะไม่ผ่านมือคนนะครับทำให้มีความ hygiene นะครับ ทุกอย่างผ่านเครื่องจักรหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับคือการควบคุมคุณภาพนะครับ พอป่นน้ำมาแล้วมันก็จะเป็นท่อแบบนี้นี่เห็นไหม ที่นี่เขาเป่าขวดเองด้วยนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการส่งออกเพื่อจัดจำหน่ายนั่นเองครับ เรื่องราวของ Apple ของ Ramseier ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ติดตามต่อช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่ The Bucket List ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์น้ำ Apple ของ Ramseier ที่ Sursee ครับ จุดต่อมาคือห้องฉายภาพยนตร์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของ Apple กว่าจะเป็นน้ำ Apple ของ Ramseier ต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ โดยการนำเสนอจะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกแบบ 3 มิติและก็ 2 มิตินะครับผสมผสานกันได้อย่างลงตัวครับทำให้เราเข้าใจเรื่องราวของ Ramseier ได้ไม่ยากเลยแหละครับ หลังจากอินกับเรื่องราวต่างๆแล้วนะครับ อีกจุดที่ผมชอบมากๆครับ คือที่นี่เขาจะมีผลิตภัณฑ์ทุกแบบนะครับ ให้เราได้ลองชิมกันอย่างจุใจกันเลยแหละครับ มาดูกันครับว่าน้ำแอปเปิลเนี่ยเขามีพัฒนาการไปถึงไหนกันแล้วครับ
ถ้าใครอยากจะกินน้ำแอปเปิลแบบ original นะครับ ต้องแบบนี้เลยครับ Süssmost นะครับ Süssmost นะครับเนี่ย ใช้แอปเปิลถึง 90% นะ แล้วก็มีส่วนของผสมของน้ำเชื่อมน้ำอะไรเงี้ยประมาณแค่ 10%เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ อันนี้ไม่มีอัดลมนะครับ อันนี้ออกหวานเลยครับหวาน หวานแต่เปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวนิดๆอันนี้เป็น low calorie นะครับคือมีแคลอยู่ที่ประมาณ20กิโลแคลต่อเซนติลิตรนะครับเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับเป็นน้ำผลไม้ที่เพื่อสุขภาพจริงๆเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งนะครับเวลาลดน้ำหนักเนี่ยชอบกิน apple cider นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย หิวน้อยลงอยากน้ำตาลน้อยลงนะครับ และมีประโยชน์ต่อร่างกายแบบ 100% เลยนะครับสำหรับแอปเปิลนะครับ อ่ะนี่ก็คือ Apple Wine นะครับซึ่ง non แอลกอฮอล์นะครับไม่มีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็วิธีการนี่คือเขาเอาไปหมักคล้ายๆกับเราหมักไวน์นี่แหละนะครับแล้วพอปริมาณของแอลกอฮอล์นะครับกับปริมาณของแก๊สต่างๆเนี่ยมันเท่ากันนะครับเขาก็จะเอาไปต้มนะฮะอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอาแอลกอฮอล์ออกไปนะฮะเพื่อให้ไม่เหลือแอลกอฮอล์เลยนะครับแต่ feeling เนี่ยก็จะเหมือนเรากินไวน์นั่นเองนะครับ ผมก็ไม่เคยกินไวน์เหมือนกัน <laughs> ดูรสชาติว่าเป็นยังไง เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆแบบว่าจิบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ผมไม่ เป็นคนไม่ได้กินแอลกอฮอล์ไงแต่ว่าเคยจิบไวน์เหมือนกันแต่ว่าจิบไวน์เนี่ยจิบแล้วบ้วนทิ้งนะฮะไม่ได้แบบจิบแล้วกลืนนะครับก็จะรสชาติคล้ายๆไวน์เหมือนกันนะครับอร่อยเหมือนกันนะครับนี่ ใครชอบไวน์น่าจะชอบนะครับแต่อันนี้ non แอลกอฮอล์ครับกินได้ครับ มีความเปรี้ยวมีความขมอะไรเงี้ยนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีอีก2ชนิดนะครับที่จะให้คุณดูกันนะครับ Huss Tea นะครับอันนี้เป็นชานะครับที่ปลูกจากแอปเปิลนะฮะแอปเปิลเนี่ยปกตินะมันจะมีทั้งต้นสูงแล้วก็ต้นเตี้ยใช่ไหมเวลาปลูกที่บ้านมันก็จะมีแอปเปิลที่ปลูกที่บ้านที่เป็นต้นเตี้ยเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นมีส่วนผสมของชานะครับแล้วก็เป็นแอปเปิลผสมกับลูกแพรครับและอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวนี้ครับ เนี่ย Hochstämmer นะครับก็คือเป็นแอปเปิลต้นสูงนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของแอปเปิลแล้วก็ลูกแพรนะฮะซึ่งมีแอปเปิล 75% แล้วก็ลูกแพร 25% นะครับส่วนอันนี้เนี่ยไม่ใช่ชานะครับแต่เป็นน้ำผลไม้ครับ คือกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของแอปเปิลนี่แหละนะฮะแต่ลองดูว่าผสมลูกแพรแล้วมันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ผมชอบอันนี้อร่อยกลมกล่อมหวานนะครับแล้วก็หอมด้วยตัวนี้ น้ำแอปเปิลอัดลมเนี่ยแหละครับแต่ว่าแคลน้อยกว่านะครับเพราะว่ามีคน request ในตลาดมาว่าอยากได้เครื่องดื่มที่มันเบาๆนะครับแคลเบาๆนะฮะ ก็เลยออกตัวนี้มานะครับ อัดลมเหมือนกันนะครับแต่ว่าแคลเบาหน่อยนะฮะสีก็จะเนี่ยใสๆหน่อยนะฮะกินอันนี้นะครับเหมือนกินแอปเปิลลูกใหญ่หนึ่งลูกนะครับแต่ความรู้สึกเหมือนผมกินน้ำ sparkling water แต่ว่ามีกลิ่นแอปเปิลนิดๆนะครับตัวนี้จะเข้มกว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความหวานอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ประมาณ120แคลอรี่นะครับ อันนี้70นะครับ อร่อย
อันนี้ชอบเพราะมันแบบหวานหวานนิดนึง โชเล่อันนี้ดีสีแดงขวดสีแดง บอกเลยว่าค่าเข้าเท่าไหร่นะ12แค่ชิมน้ำก็คือเกินคุ้มแล้วอ่ะ เพราะปกติน้ำที่เนี่ยขายกันแบบ 4-5แล้วอ่ะ สรุปก็คือเยี่ยมอร่อยทุกอัน <laughs> ชิมอิ่มเลย ไปคุ้มที่นี่ดีมากเลย คือเขาเล็กๆนะ แต่ว่าเขาแบบอัดแน่นทุกอย่าง ความรู้แน่นแล้วก็แบบน่ารักอ่ะ เออพาเนี่ยเด็กมาเต็มเลยนะ ใครมีลูกก็พาลูกมาที่นี่ได้
มานั่งตรงกลางกับป๊าป๊าโอเคอ่ะเอาแรงๆไหม
และจุดสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์ Ramseier แห่งนี้นะครับ คือการถ่ายรูปครอบครัวเป็นที่ระลึกแบบนี้แหละครับ ถ่ายแล้วก็ได้รูปออกมาเลยนะฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับของน้ำแอปเปิลเจ้าดังนะครับของสวิตเซอร์แลนด์ที่อยากให้คุณได้มาลองสัมผัสเรื่องราวของเขากันจริงๆครับ ใครชอบน้ำแอปเปิลเก็บไว้ใน bucket list กันได้เลยครับ กับน้ำแอปเปิล Ramseier ครับ
แล้วตอนนี้นะครับเรามาถึง Art Go Down แล้วเรียบร้อยนะครับจาก Lucerne นะฮะมาไม่ไกลนะครับประมาณ 20 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ และตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูสู่ภูเขาอีกหนึ่งภูเขานะครับที่เราจะพาขึ้นไปครับนั่นก็คือ Queen of Mountain Rigi นั่นเองครับซึ่งที่นี่นะฮะเขาถือว่าเป็นรถไฟนะครับไต่เขาขบวนแรกในยุโรปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Rigi จะสวยขนาดไหนนะครับละครเรื่องอย่าลืมฉันเขามาถ่ายนะครับที่พระเอกไปงอนง้อกันข้างบนนะฮะเดี๋ยวเราไปงอนง้อลูกงอนง้อเมียกันดีกว่าไปข้างบนกันครับที่ Rigi ครับ อ้าวถ่ายรูปถ่ายรูปโชว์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 วัวโชว์วัว ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ Rigi Kulmbahn นะครับซึ่งจะขึ้นไปที่ยอดเขา Mount Rigi นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมี 2 ขบวนนะอันนี้เป็น original นะครับส่วนอันนี้เป็นการ collab นะครับระหว่าง Rigi กับ Migros นะครับเป็นห้างดังของสวิตเซอร์แลนด์เขานะครับเดี๋ยวเราขึ้นขบวนนี้กันนะครับไปลุยกันเลยไป ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าผมมาสวิตเซอร์แลนด์ตั้งหลายรอบแล้วนะครับแต่ไม่เคยมา Rigi เลยนะครับวันนี้ครั้งแรกนะตื่นเต้นครับตื่นเต้นนะฮะ เขาทำรถไฟสวยนะแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะ วิวเริ่มงามขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเขาบอกข้างบนเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้13 lake ของสวิตเซอร์แลนด์นะแล้วก็200กว่ายอดเขาเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเห็นจริงไหม
รถไฟเส้นทางอาร์ชริกิบานนะครับไม่ได้เป็นแค่รถไฟนำเที่ยวเท่านั้นครับแต่จริงๆแล้วเป็นรถไฟฟันเฟืองสายแรกของยุโรปครับซึ่งเปิดให้บริการครั้งแรกนะครับในปี 1871 ครับสร้างโดยวิศวกรชาวสวิสที่ชื่อว่านิโคลัสลิเกบาร์กนะครับผู้คิดค้นรถไฟระบบฟันเฟือง มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่เมืองอาร์ตโกดาวค่อยๆไต่ระดับจนถึง 1,200 เมตร สู่ยอดเขาริกิคุ้ม ถือเป็นต้นแบบของรถไฟไต่เขาทั่วโลกจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นไปที่ จุดชมวิวของ Rigi Kulm นะฮะทางขึ้นไปจุดชมวิวครับมันมีทางแยก2ทางครับเป็นเขาเรียกว่า dilemma นะ <laughs> นะครับทางนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นทางวัยรุ่นนะครับใช้ระยะทาง 170 เมตรนะครับแต่ชันกว่าสูงกว่านะครับส่วนอีกทางนะครับเป็นทางผู้สูงอายุครับก็ใช้ระยะทาง 270 เมตรครับแต่ว่าไม่ต้องเดินไต่เขานะครับ ตอนนี้เขาปิดทางนี้ไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเราเดินทางผู้สูงอายุดีกว่านะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผมขึ้นทางนี้อยู่แล้วไม่ได้ขึ้นไปทางนู้นหรอกนะฮะไปตามมาครับ ตอนนี้เราก็ดันด้นขึ้นมาถึง จุดสูงสุดแล้วนะครับที่เราจะไปได้นะครับนี่คือ 1,800 เมตรนะครับ เหนือระดับน้ำทะเลนะก็ขึ้นมาประมาณ 40 กว่าเมตรนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเห็นยอดเขาเขาบอกว่า 262 ยอดเขามาช่วยผมนับดิว่าถึงหรือเปล่า 1 2 3 4เอาล้อเล่นนะครับ <laughs> แต่ยอดเขาดังๆนะครับที่คุณจะเห็นได้นะครับตรงนู้นเลยนะครับเนี่ยแต่เมฆดำปิดอยู่นะครับนี่ก็คือไอเกอร์มูสแล้วก็จุงฟาวนะครับนี่ อันนี้ดังนะครับแล้วก็มีหลายๆยอดนะครับอย่างเช่นสตูดนะครับทางนู้นนะครับที่เราเคยไปมาแล้วเนี่ย 1,300 นะฮะเนี่ย 1,305 นะครับถ้าสมมุติว่าอากาศเปิดเนี่ยฟ้ามันจะใสมากแล้วก็สวยมากนะครับเห็นยอดเขาแบบเรียงรายตรงนี้เลยนะฮะและยิ่งมาตอนพระอาทิตย์ตกดินนะยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ใครที่มาแถว Lucerne นะครับแล้วก็มีเวลานะฮะอยากให้มากันจริงๆครับกับ Rigi นะครับสวยจริงๆนะฮะตรงนี้ตอนนี้เนี่ยเรามาช่วง ปลายเดือนมีนาแล้วนะครับหิมะยังอยู่เลยนะครับนี่นะฮะก็ ยังเห็นหิมะปุยๆอยู่เลยนะครับและด้านหลังของผมอันนี้นะครับก็คือเสาทีวีนะครับที่มีความสูง 96 เมตรนะครับซึ่งถ้าอากาศดีๆเนี่ยเขาจะให้เราขึ้นไปชมวิวมุมสูงอีกด้วยนะฮะก็จะสวยขึ้นไปอีกนะครับแต่วันนี้นี่อากาศไม่ดีครับก็เลยเขาปิดไว้นะครับไม่ได้ลงขึ้นไปนะครับ ใช่เพราะว่ามีหิมะเกาะแล้วเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับที่นี่คือสวิตเนี่ยเขาจะแบบว่า เอาความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ จาก Rigi คุ้มนะครับ เราก็เดินลงมาหนึ่งสถานีนะครับโอ้โหทางเดินลงสวยมากนะ
ใช่แนะนำว่าใครขึ้นไป Rigi อ่ะขากลับให้เดินลงมาเนาะไม่เหนื่อย แล้วก็วิวสวยตลอดทางเลยถ้าไม่เดินนี่เสียใจเลยนะ
ใช่ มันจะเป็นทางโค้งแบบเนี้ยโอ้ยเขาบอกว่าแล้วเขาบอกว่าสวยทั้งหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนด้วยนะ
ใช่หน้าร้อนนี่ก็คือเป็นทุ่งหญ้าเลย
มีดอกไม้เต็มไปหมดเอามานอนเกือกกลิ้งกันได้นะครับ แต่อย่ากลิ้งเพลินนะอาจจะร่วงไปได้ <laughs> นะฮะตรงนี้ก็ลูกชอนก็เพลิดเพลินนะครับกับวิวมากๆเลยนะตรงนี้เนี่ย
ใช่
แต่เวลาใครเอารถเข็นมานะครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นร่องหินแบบนี้นะครับต้องเข็นด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะใกล้จะถึงแล้วโอ้โหมันโค้งไปโค้งมานะโอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
สวยจริง
สวยสวยสวยนะฮะคือถ้าไม่มานี่เสียใจแย่เลยนะสำหรับ Rigi เนี่ยนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับเราลงมาที่ Rigi Stafel นะครับเราจะนั่งรถไปอีกทางนึงนะครับ ไปลงที่ Vitznau นะครับ ก่อนที่เราจะนั่งเรือกลับไป Lucerne นะครับ นี่รถไฟเป็นขบวนใหม่นะฮะ modern มากๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ Vitznau นะครับ แล้วก็เดี๋ยวข้ามไปขึ้นเรืออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ล่อง Lake Lucerne อีกเวิ้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ
ว่ารอบนี้จะมา
และตอนนี้นะครับรถไฟ Rigibahn นะครับได้พาเรามาถึงสถานี Vitznau แล้วล่ะครับ นี่คือจุดส่งท้ายนะครับของซีซั่นที่ 2 ครับ ในการเดินทางแบบ Family Trip ในสวิตเซอร์แลนด์ของพวกเรา The Bucket List ครับ ติดตามชมซีซั่น 3 ได้เร็วๆนี้ครับ The Bucket List สัปดาห์หน้านะครับ เราจะพาคุณไปเที่ยวเมืองจีนกันอีกครั้งครับ ในมณฑลเสฉวนครับ นี่คือภูเขาที่หลายๆ คนอยากมากันครับสี่ดรุณีหรือว่าซื่อกูเหนียงซาน งานนี้ผมไปกับกูรูตัวจริงครับ รับรองว่าข้อมูลเด็ดแน่นอนครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ Switzerland Tourism การท่องเที่ยวเมือง Lucerne Rigibahnen นีเฮา eSIM และประกันการเดินทางจาก MSIG ที่ไปกับเราในทริปนี้นะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าไปแล้ว สวัสดีครับ